ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปไขข้อข้องใจไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นสำหรับครูมัธยมในครั้งนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในหัวข้อประโยคเงื่อนไข โดยวันนี้นะคะจะเป็นประโยคเงื่อนไขบะค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์วันชัยกันนะคะ
ครับที่ผ่านมาเราก็พูดถึงท่าไปสองตัวก็คือตะละกับนะละนะครับเนาะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องบะนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะพูดเรื่องโต๊ะนะที่เก็บสองตัวคือบะกับโต๊ะเอาไว้ทีหลังก็เพราะว่านะครับเนาะตะละกับนะละเนี่ยเป็นวิธีใช้ที่เอ่อไม่มีข้อบังคับเรื่องรูปประโยคนะแต่บะกับโต๊ะเนี่ยมีข้อบังคับเรื่องรูปประโยคนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยสอนตะละกับนะละไปก่อนเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องรูปประโยคนะครับจะได้พิจารณาเฉพาะความหมายอย่างเดียวนะครับนะนะทีนี้บะวิธีใช้ของบะนะครับก็ขอสรุปคร่าวๆเป็นสองแบบแล้วกันนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเป็นความหมายของบะจริงๆเนาะที่ใช้เป็นประโยคเงื่อนไขซึ่งมีความหมายมีนัยยะที่เน้นประโยคหน้านะครับต้องการจะบอกว่าประโยคหลังจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขประโยคหน้านะครับ ส่วนอีกแบบนึงก็ขอจัดไว้ว่ามันเป็นการใช้แบบสำนวนเฉพาะนะครับใช้ในสำนวนต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปถึงความหมายเรามาดูเรื่องวิธีผันนิดนึงนะครับเนาะที่ผ่านมาไม่เคยได้พูดถึงวิธีผันเพราะว่าวิธีผันแต่ละอันมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนของมันอยู่แล้วนะครับแต่วิธีผันของบะเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ก็คือว่ามันน่าจะเป็นไวยากรณ์เดียวในภาษาญี่ปุ่นนะครับที่เราผันโดยไม่ต้องแบ่งกรุ๊ปกริยานะครับหนึ่ง สอง สามผันเหมือนกันหมดเลยก็คือเปลี่ยนเสียงอูตัวสุดท้ายให้เป็นเสียงเอแล้วก็ใส่บะเข้าไปนะครับซึ่งมันก็เหมือนกันน่าจะง่ายนะครับแต่มันกลายเป็นยากก็เพราะว่าเราชินกับยากๆมาก่อนเนาะเราก็เลยผันโดยที่ ไปคิดว่ามันจะต้องแบ่งกลุ่มบ้างต้องเปลี่ยนเสียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่เคยเจอข้อผิดพลาดของนักเรียนบ่อยๆก็คือนะครับนะเสียงของกริยาที่ดิกฟอร์มของมันนะลงท้ายด้วยเอลุอยู่แล้วซึ่งก็ได้แก่ verb group ที่สองถูกไหมครับเช่นโคไทดูโอเชียดูอีเดดูที่แปลว่าใส่อย่างนี้นะครับ กับ verb รูปสามารถทั้งหลายแหล่เพราะสามารถทุกตัวจะลงท้ายด้วยเอรุหมดเลยถูกไหมครับนะ verb เหล่านี้ด้วยความที่ตัวสุดท้ายมันเป็นเอรุถูกไหมครับนะพอเราผันเนี่ยไอเอตัวสุดท้ายนั่นน่ะนะครับมันหลอกเราทำให้เรารู้สึกว่านะครับเออเราผันบะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ผิดก็คือว่าไม่ได้ผันตัวลูกตัวสุดท้ายแต่ดันเอาตัวเอตัวนั้นน่ะมาใส่บะแทนนะครับอย่างเช่นอีเลดุที่แปลว่าใส่เนี่ยพอใส่บะเข้าไปมันก็ต้องเป็นอีเลเลบะถูกไหมครับก็จะมีคนเผลอผันเป็นอีเลบะพอเป็นอีเลบะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไม่ใช่ verb อีเลดุแล้วแต่มันจะกลายเป็น verb อีรุที่แปลว่าอยู่ถูกไหมครับเพราะอีรุก็จะกลายเป็นอีเลบะนะครับ หรือ verb คุรุที่แปลว่ามาอย่างเงี้ยนะครับเนาะเวลาผันเราก็ต้องผันเป็นคุเลบะถูกไหมครับแต่ด้วยความที่เราเคยผันคุรุเป็นเสียงคิบ้างโคบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยจะมีคนผันผิดจากคุเลบะกลายเป็นไปผันเป็นคิเลบะทำให้ความหมายมันเปลี่ยนไปเนาะคิเลบะก็จะกลายเป็น verb คิรุที่แปลว่าตัดหรืออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นรูปผันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงที่มันเป็นเสียงเอลุนะครับ verb group ที่สองทั้งหลายแหล่ก็เลยอยากจะ ฝากเอาไว้ว่าให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับนะทีนี้เอ่อหลังจากที่เรา พูดกันถึงเรื่องรูปผันแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูเรื่องกฎข้อห้ามก่อนนะครับนะอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกแล้วว่าบะมีข้อห้ามว่าห้ามใช้กับบางรูปประโยคถูกไหมครับนะ ถ้า clause ที่เป็นบะก็คือประโยคหน้าเนี่ยนะครับเป็นกริยารูปสามารถเนาะเป็นกริยาอิรุหรือว่าอารุนะครับหรือเป็นคุณศัพท์นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ clause หลังจะไม่มีข้อห้ามอะไรทั้งสิ้นจะใช้อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้า ประโยคหน้าที่เป็นบะนะครับสิ่งที่เอามาผันเป็นบะเนี่ยเป็นกริยาทั่วๆไปนะกินนอนเดินนั่งไปมากลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นพวกนี้แล้วก็นะข้างหลังนะครับประโยคหลังจะต้องห้ามใช้เนาะจะต้องไม่เป็นประโยคแนะนำชักชวนขอร้องคำสั่งขออนุญาตให้อนุญาตอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเหลืออะไรให้ใช้ได้นะครับมันก็จะเหลือ must ธรรมดานะครับเหลือ adjective ถูกไหมครับนะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเวลาคิดที่คิดจะใช้บะเนี่ยนะครับก็ดูก่อนว่าประโยคข้างหลังมีพวกประโยคแนะนำชักชวนขอร้องอนุญาตคำสั่งอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ้ามีก็เลิกคิดเออก็ก็ให้มาดูบะก่อนโทษทีครับให้มาดูบะก่อนว่าบะอยู่ในข้อยกเว้นหรือเปล่าเนาะถ้ามันเป็นรูปสามารถเป็นอารุอิรุก็ยังใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็น verb ทั่วไปกินนอนเดินนั่งพวกนี้นะก็ตัดทิ้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องพิจารณาเยอะนิดนึงนะครับว่าจะใช้บะได้หรือเปล่านะต้องมาดูรูปร่างก่อนนะครับนะแล้วก็ค่อยมาคิดถึงความหมายอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอ่ะทีนี้เรามาดูความหมายของบะนะครับเนาะบะเนี่ยเป็นประโยคเงื่อนไขที่เราเรียกว่าเงื่อนไขจริงๆเลยนะครับก็เพราะว่าบะใช้แสดงเงื่อนไขที่ทำให้เกิดประโยคหลังประโยคหลังจะเกิดขึ้นได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในประโยคหน้านะครับอันนี้คือความหมายของหลักของบะจริงๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เราใช้ก็อย่างเช่นนะครับถ้าเราพาเพื่อนไปห้องสมุดของศูนย์ภาษาแห่งหนึ่งเนาะแล้วเราเกิดรู้สึกว่าอุ๊ยหนังสือดีๆทั้งนั้นเลยซีดีอะไรเงี้ยน่ายืมกลับบ้านจังเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่เราก็กังวลว่าเอ๊ะเราจะยืมได้ไหมนะเราเป็นคนนอกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะนะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะบอกวิธีว่าอ๋อยืมได้สิแต่ขึ้นอยู่กับประโยคหน้านะครับก็อย่างเช่นメンバーになれば本もシーディーも借りられますよก็คือยืมได้สิเนาะแค่คุณเป็นสมาชิกแค่นั้นเองนะครับถ้าคุณเป็นสมาชิกปุ๊บคุณก็จะยืมได้ นะครับมันจะยืมได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นสมาชิกหรือเปล่านะครับนะอ่ะหรือประโยคต่อไปนะครับเนาะอย่างเช่น ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีงานเลี้ยงนะครับแล้วเพื่อนมาถามเราว่าเออตกลงจะไปงานเลี้ยงด้วยกันไหมมา confirm แบบนี้นะครับเนาะเราเคยคิดจะไปแต่บังเอิญตอนนี้เรามีรายงานค้างอยู่ที่มันทำไม่เสร็จแล้วมันจะต้องเสร็จภายในวันพรุ่งนี้เป็น deadline ครับตอนนั้นเราก็อาจจะเอาเรื่องรายงานมาเป็นเงื่อนไขที่ว่าเราจะไปหรือเราจะไม่ไปถูกไหมครับเราก็จะพูดว่าไปเนาะแต่ขึ้นอยู่กับว่ารายงานเสร็จไหมถูกไหมครับมันก็จะเป็นレポートができればเนาะ行きますก็เป็นไปสิเนาะถ้ารายงานเสร็จนะ แบบนั้นนะนะครับถ้ารายงานเสร็จก็ไปหรือพูดเป็นปฏิเสธเนาะว่าถ้ามันไม่เสร็จก็ไม่ไปไม่ไปหรอกถ้ามันไม่เสร็จเนาะมันก็จะเป็นレポートができなければ行きませんซึ่งไม่ว่าจะพูดเป็นบอกเล่าหรือพูดเป็นปฏิเสธมันก็คือนัยยะเดียวกัน ถูกไหมครับนะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเนาะก็อย่างเช่นเวลาเราจะชวนเพื่อนหรือชวนใครมาเที่ยวบ้านเราเราก็บอกเขาว่าอุจิเอะอาซบินิคิเตคุดาไซถูกไหมครับมาเที่ยวบ้านฉันนะถูกไหมครับแต่เราใส่เงื่อนไขเพิ่มเข้าไปถูกไหมครับเงื่อนไขนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขเพื่อเขาถูกไหมครับก็คือฉันอยากให้เธอมาเที่ยวบ้านฉันนะแต่คุณก็ดูเงื่อนไขคุณเองแล้วกันเนาะว่าคุณมีเวลาหรือเปล่าถูกไหมครับเราก็เลยใส่จิคังกะอาเรบะเข้าไปข้างหน้านะครับก็แปลว่าถ้าคุณมีเวลาก็มานะนะอยากให้คุณมาเที่ยวบ้านฉันแต่ว่าดูเวลาด้วยละกันว่าคุณสะดวกหรือไม่สะดวกแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าคนที่จำกฎเมื่อกี้ได้นะก็จะอ้าวทำไมใช้กุดาไซได้ล่ะนะครับก็ที่มันใช้กุดาไซได้ก็เพราะว่าตรงข้างหน้าบะมันเป็นอารุเนาะมันไม่ใช่ verb กินนอนเดินนั่งทั่วไปนะครับเวลามันเป็นอารุมันไม่มีข้อห้ามตรงนี้ ถูกไหมครับนะ นะครับทีนี้สถานการณ์นะครับที่เรามักจะใช้บะบ่อยๆนะครับด้วยความที่ว่านัยยะของบะคือเราบอกว่าประโยคหลังจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับประโยคหน้าถูกไหมครับสถานการณ์ที่เรามักจะใช้เราก็เลยมักจะใช้ถึง มันมาบอกวิธีเนาะที่จะทำให้อีกฝ่ายคลายกังวล นะครับเนาะอย่างเช่นคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เขาไม่รู้เขาจะยืมหนังสือได้หรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่ต้องกังวลหรอกเนาะเพียงคุณเป็นสมาชิกเท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เรานิยมใช้บะนะครับสถานการณ์อื่นก็อย่างเช่นนะครับเวลานักกีฬามาหาหมอนะครับอาทิตย์หน้าต้องเข้าแข่งขันแล้วนักกีฬาก็คงกังวลว่าเอ๊ะผมจะหายทันเอ่ออาทิตย์หน้าที่เข้าแข่งขันไหมเนาะนะครับหมอก็ตอบว่าหายสิถูกไหมครับแต่เงื่อนไขที่จะทำให้หายมันขึ้นอยู่กับข้างหน้าที่คุณปฏิบัติตัวนะครับอย่างเช่น薬を飲んでよく休めばふつか間でふつかでครับ治りますよนะครับก็แปลว่าเพียงคุณแค่กินยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะนะสองวันก็หายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นชินไปชินเด็กดาไซไม่ต้องกังวลไปหรอก นะครับนะหรืออีกตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่นเวลาที่เพื่อนตื่นสายนะแล้วมันมีสอบเพื่อนก็กลัวว่าไม่ทันเพื่อนก็โวยวายอุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถูกครับเราก็บอกเพื่อนว่าโอ๊ยทันทันทันเนาะเพียงแต่วิธีที่จะทำให้ทำให้ทันก็คือข้างหน้านี้นะครับอิโซยเดอิเคบะมาเนียวเดโชเนาะเพียงแค่รีบไปหน่อยนะมันก็ทันแหละนะครับอย่าชิวๆเหมือนทุกครั้งอย่าค่อยๆเดินเหมือนทุกครั้งนะแค่จำจำจำหน่อยเดี๋ยวก็ทันเองแบบนี้นะครับซึ่งความหมายของ บะแบบนี้นะครับนะเพียงคุณทำแบบนี้คุณก็จะได้ประโยคหลังแบบนี้นะครับมันเป็นความหมายที่จะชัดเจนขึ้นเมื่อเราใส่ซาเอะเข้าไปอีกนะครับพอซาเอะเข้าไปเนี่ยจะยิ่งชัดเจนเลยนะครับแต่ซาเอะเนี่ยเป็นไวยากรณ์อยู่ใน เอ็น สาม นะครับก็เลยบอกเผื่อไว้สำหรับคนที่ศึกษา เอ็น สาม อยู่นะครับว่าเวลาซาเอะบวกบะมันก็จะเป็นความหมายแบบนี้แหละนะครับเนาะทีนี้พูดมาถึงตรงนี้เนาะความหมายของบะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเนาะแต่ก็จะมีบางคนที่สงสัยว่าอ่ะแล้วมันต่างกับตะละยังไงใช้ตะละแทนได้ไหมนะครับเนาะส่วนหนึ่งที่เก็บบะไว้มาพูดทีหลังก็เพราะว่านะครับบะจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับสามารถใช้ตะละแทนได้นะครับ แต่ใช้แล้วไอ้นัยยะที่เราต้องการจะบอกว่าเพียงคุณทำแบบนี้นะคุณก็จะได้แบบนี้ที่เป็นเชิงแนะนำให้คลายกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะเบาลงมันอาจจะหายไปนะครับแต่มันก็สื่อสารรู้เรื่อง นะครับนะแต่นัยยะมันอาจจะแบบอะไรฮะจุดประสงค์หรือว่าความที่ต้องการสื่อมันอาจจะไม่สมบูรณ์อย่างที่เราต้องการนะคะนะแต่มันไม่ได้ผิดไวยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปกังวลกับเรื่องความแตกต่างของบะกับตะละมากนะถ้าไหนไม่แน่ใจก็ใช้ตะละไปก่อน นะครับตะละเนี่ยใช้แบบประเภทที่สามารถอะไรเอาชีวิตรอดได้อะนะครับนะแต่บะเนี่ยเอาไว้ค่อยๆศึกษาค่อยๆสังเกตเจอตัวอย่างเยอะๆก่อนนะครับนะปกติภาษามันต้องเรียนแบบเพราะฉะนั้นเราเจอตัวอย่างเยอะๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปนะครับพอเจอบะปุ๊บก็คอยสังเกตว่าอ๋อตรงนี้ใช้บะคงเป็นความหมายแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะนะครับเพราะบะมันมีความหมายเดียวนี่ถูกไหมครับพอเจอสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่าอ๋อตรงนี้ไงเขาต้องการจะบอกว่าข้างหลังเกิดขึ้นได้ด้วยข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับประสบการณ์มันก็จะทำให้เราเกิดเซนส์ให้เกิดความรู้สึกที่พอมันเจอสถานการณ์แบบเดียวกันนะครับมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อตรงนี้ต้องใช้บะนะครับก็ค่อยๆหัดใช้ไปนะครับมันก็จะตรงเป้าที่เราต้องการจะสื่อสารมากขึ้น ทำนองนั้นนะครับนะถ้ายังไม่แน่ใจก็ใช้ตลาดไปก่อนได้นะครับนะไม่ได้ผิดไวยากรณ์อะไรเลยนะครับ ครับนะก็คงเรื่องของการใช้บะก็คงมีตรงนี้แค่นี้นะครับนะทีนี้เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องสำนวนที่ใช้บะนะครับเนาะบะเนี่ยก็มีการเอามาใช้เป็นสำนวนนะครับนะด้วยความที่เมื่อกี้นี้เราบอกว่าบะ มันเอามาใช้เพื่อบอกให้เขาคลายกังวลบอกวิธีที่จะทำให้เขาเอ่อแก้ปัญหาได้ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถเอามาใช้กับประโยคคำถามที่ใส่ question word เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่เราพูดเพื่อขอข้อเสนอแนะเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาว่าเราควรจะทำยังไงดีนะครับอย่างเช่นเราโทรไปยกเลิกอะไรที่เราจองเอาไว้อย่างเช่นจองตั๋วเครื่องบินไว้เราก็โทรไปหาพนักงานที่สายการบินนะครับแล้วเราก็ถามเขาว่าเนี่ยผมต้องการจะยกเลิกอะครับนะเราก็ถามเขาว่าแล้วผมควรจะทำยังไงมันก็จะเป็น โดซิเลบะอีเดสกา ถูกไหมครับนะหรือนะครับเวลาที่มีพนักงานเอาของมาส่งถูกไหมครับนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องวางตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเขาควรจะวางตรงไหนถูกไหมครับเขาก็จะถามว่าどこに置けばいいですかอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถบอกวิธีแก้ปัญหาให้เขาว่าทำอย่างนี้ก็หมดปัญหาแล้วทำอย่างนี้ก็หมดปัญหาแล้วทำอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับด้วยการใช้บะいいですよเนาะอย่างเช่นนะครับ บอกกับเพื่อนที่กลัวไม่มีที่นั่งเนาะจะไปกินข้าวร้านนี้ตอนเที่ยงร้านนี้คนแน่นมากอะไรเงี้ยนะครับนะเพื่อนก็อาจจะรู้สึกกังวลอยู่เราก็บอกว่าอุ้ยไม่มีปัญหาเลยก็แค่คุณโทรศัพท์ไปจองเอาไว้มันก็หมดปัญหาแล้วแหละนะครับมันก็จะเป็น電話で予約しておけばいいですよไหมครับซึ่ง ก็คงคุ้นๆนะครับว่าอันนี้เราเจอมาแล้วในตลาดนะครับนะเพราะฉะนั้นสำนวนแบบนี้เราก็ใช้ตลาดกับบะนะครับตัวไหนก็ได้นะครับถึงบอกว่าตลาดเนี่ยมันครอบคลุมบะค่อนข้างจะเยอะนะครับงั้นสำนวนแรกนี่ก็สามารถใช้ตลาดได้ด้วยนะครับเนี่ยทีนี้ยังมีอีกสำนวนหนึ่งนะครับคือสำนวนบะยคัตตเดสนะครับอันนี้บะขอจองคนเดียวนะครับไม่ใช้ตลาดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่ควรจะจำอย่างยิ่งสำหรับบะนะครับเพราะตลาดมันใช้ไม่ได้นะครับเราใช้บะยคัตตเดสเห็นไหมครับว่ามันเป็นอดีตเนาะมันก็เลยพูดถึงเรื่องอดีตนะครับถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าถ้าทำแบบนี้ก็ดีหรอกถูกไหมครับถ้าทำแบบนี้ในอดีตก็ดีหรอกครับมันก็มีนัยยะแฝงว่าแปลว่าจริงๆแล้วไม่ได้ทำ ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราใช้บะยคัตตเดสเนาะในการพูดนะเพื่อแสดงความรู้สึกว่าไม่น่าเลยถูกไหมครับนะน่าจะทำอย่างนั้นถูกไหมครับน่าจะทำอย่างงู้นนะครับแต่เราไม่ได้ทำนะครับรู้สึกว่าพลาดไปมาเสียใจภายหลัง แบบนั้นนะครับนะอย่างเช่นพอเราสอบเสร็จนะข้อสอบออกตรงกับการบ้านเป๊ะเลยนะครับเราก็รู้สึกว่าตายแล้วเสียดายจังเลยเนาะรู้อย่างนี้เราทำข้อสอบเออทำการบ้านก็ดีหรอกเนาะมันก็จะได้ฝึกไปแล้วเราก็จะคงจะทำข้อสอบได้ด้วยถูกไหมครับเวลาอย่างนี้เราก็เลยพูดว่าโยคุชุกุไดโอซึเรบะโยคัตตเดสอย่างเงี้ยรู้อย่างนี้ทำการบ้านบ่อยๆก็ดีหรอกเนาะในวงเล็บแต่ไม่ได้ทำถูกไหมครับนะงั้นเรามาดูอีกสำนวนหนึ่งนะครับนะทีนี้เป็นปฏิเสธบ้างนะครับเราใช้นะเคเรบะโยคัตตเดสถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าถ้าไม่ทำก็ดีหรอก ถูกไหมครับถ้าไม่ทำก็ดีหรอกก็แปลว่าคงเผลอทำไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เอาไว้ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นี้ก็คือรู้สึกเสียใจภายหลังว่าไม่น่าเลยน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้อะไรเงี้ยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอันนี้นะครับนะรู้อย่างนี้ไม่น่าทำเลยถูกไหมครับแสดงว่าเผลอทำไปแล้วนะครับก็อย่างเช่นนะครับพอเราพูดอะไรออกไปอาจจะจะเหมือนก็ช่วยไกล่เกลี่ยช่วยให้มันเกิดคลี่ปัญหาคลี่คลายแต่ปรากฏว่าพอพูดไปปุ๊บเรื่องราวมันยิ่งบานปลายก็รู้สึกว่าโอ๊ยรู้อย่างนี้ไม่น่าพูดเลยอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเป็นอีวานะเคเรบะโยคัตตเดสแบบนี้ นะพอโอเคไหมครับนะดังนั้นสำนวนตัวนี้เป็นสำนวนที่ต้องใช้บะเท่านั้นนะครับดังนั้นอันนี้แหละที่ควรจะจำอย่างยิ่งนะครับอ่ะเรื่องราวของบะนะสำหรับในระดับต้นนี้ก็คิดว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงโอเชรุฮินโตะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ สำหรับบะนะคะก็จะออกมาเฉพาะบทที่ ยี่สิบหก บทเดียวเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นสำนวนนะคะ มีความหมายแสดงความรู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจอยากกลับไปแก้ไขอดีตนะคะ ว่าถ้ารู้อย่างนี้นะทำแบบนี้ซะก็ดีหรอกนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่า ในบทนี้เนี่ยเรานำเสนอในสถานการณ์อย่างไร ด้วยความที่ ตอนนี้บอกว่ารู้สึกเสียดายเสียใจเหมือนอยากจะกลับไปแก้ไขในอดีต ก็แปลว่า ใน topic ของในบทนี้ในบทที่ยี่สิบหกก็คือ มันจะเป็นเรื่องของ การเกิดสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับตัวเองนะคะนั้น topic ก็คือไทเฮนะอิจินิจิวันแห่งความวุ่นวายซึ่งเป็นวันแห่งความวุ่นวายของสุรีรัตน์นะสุรีรัตน์เนี่ยนั่งเรือมาโรงเรียนปรากฏว่า ระหว่างทางเนี่ยก็มีคนผลักแล้วทำให้กระเป๋าเนี่ยหล่นลงไปแม่น้ำเพราะฉะนั้นสุรีรัตน์ก็เลยรู้สึกว่าแม้รู้งี้เนี่ยนั่งรถเมล์หรือนั่งแท็กซี่มาเนี่ยก็ดีหรอกนะคะซึ่งแคนดูของบทนี้ก็จะมีพูดถึงเรื่องว่าเอ่อเรารู้สึกเสียดายหรือเสียใจในความผิดพลาดของตนเองว่าเราน่าจะทำแบบนั้นหรือเราไม่น่าจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูแบบฝึกหัดกันดู
ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการฝึกรูปบะโยกาตาเดสกับรูปนักคิเรบะโยกาตาเดสนะคะเอ่อ เป็นการให้นักเรียนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างในภาพ แล้วก็ให้นักเรียนคิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจะพูดว่าอย่างไรนะคะ จะเป็นการเสียใจหรือเสียดายในเรื่องอะไรบ้าง โดยเลือกจากช้อยที่อยู่ใน A B C และ D นะคะ เรามาดูภาพกันก่อนค่ะ ภาพแรกทางด้านซ้ายมือจะเป็นภาพนักเรียนผู้ชายที่เปียกฝนอยู่นะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นนักเรียนหญิงที่ดูเหมือนจะถูกคุณพ่อดุนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังบทสนทนากันค่ะ วันนี้เราจะฟังพร้อมกันสดๆเลยนะคะ
いち、
どうしたんですか？
雨が降ってきたんです。傘を持っていればよかったです。
に、
どうしたんですか？
雨が降ってきたんです。バスで帰ればよかったです。
ค่ะ
นะคะในข้อหนึ่งเนี่ยเอ่อตอบว่าอะไรนะอาจารย์โอ
เอ่อตอบว่า傘を持っていればよかったですเขารู้สึก
อืม
เสียดายว่าเขาน่าจะถือร่มติดตัวมาด้วยค่ะ
นะคะงั้นคำตอบก็คือเป็น A เนาะส่วนอีกอันนึงนะคะข้อสอง
ใช่ ข้อสองตอบว่าバスで帰ればよかったです
อืมฝนมันตกเนาะเอ่อรู้งี้นั่งรถเมล์มาก็ดีหรอกเอ่อไม่เดินกลับอะไรทำนองนี้นะคะนั้นเราจะเห็นว่าในแบบฝึกหัดเนี้ยแบบฝึกหัดแรกอ่ะจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ ใช่
input ให้รู้ก่อนให้รู้สถานการณ์ก่อนมันไม่ได้เป็นการฝึกโดยที่อยากจะให้ตอบถูกหรือตอบผิดแล้วนะคะแต่ว่าเป็นการ input ให้เห็นว่าในสถานการณ์ก็คือในวันที่ฝนเอ่อวันเนี้ยเอ่อคนเนี้ยเขาเจอฝนตกจนตัวเปียกหมดเลยนะคะดังนั้นรู้สึกเสียดายหรือเสียใจ ที่ไม่ได้ทำหรือที่ทำอะไรยังไงนะเราก็จะนำเสนอโดย input ในเรื่องของการฟัง ส่วนสำหรับในอีกอันนึงล่ะคะเป็นแบบฝึกหัดอะไรเอ่ยใน สามจุดสอง
ค่ะ สามจุดสอง นะคะ ก็พอฟังเสร็จแล้วนะคะ แบบฝึกหัดก็จะให้เราเขียนว่าเวลาพูดเสียใจหรือว่าเสียดายเนี่ย เราใช้สำนวนอะไร
อืมงั้นก็แปลว่าเราฟังอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็น input ที่ ซ้ำอีกรอบหนึ่งซึ่งการฟังเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะดังนั้นแต่ว่าแบบฝึกหัดเนี้ยจะเป็นแบบฝึกหัดที่ focus on form ละนะว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราใช้สำนวนหรือเราผันรูปเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองดูอีกอันหนึ่งนะคะ สำหรับอันนี้เนี่ยหลังจากที่เรา focus on form แล้วเราอ๋อมันต้องใช้รูปบะนะเอ๊ะแต่รูปบะเนี่ยมันผันยังไง ในรูปแบบของการฝึกอากิโกะมักจะคำนึงถึงเรื่องของ active learning ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้ลองใช้สมองคิดเพราะการใช้สมองคิดอ่ะมันจะทำให้จดจำได้ดีกว่าแต่ว่าการที่จะให้นักเรียนคิดเนี่ยเอ่อมันก็ต้องมีคำใบ้คือใบ้เพื่อให้คิดได้ง่ายนั้นเราก็จะมีกริยากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามแล้วเราให้ นักเรียนเนี่ยลองคิดดูซิว่าในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ดูจากตัวอย่างแล้วคำต่อไปเนี่ยผันอย่างไร เช่นเดียวกันในกลุ่มที่สองเนี่ยผันอย่างไรนะแต่ในกลุ่มที่สามเราให้ก็แปลว่าเอออันเนี้ยลองดูไปด้วยซิว่าเขามีรูปแบบในการผันยังไงเสร็จแล้วเราก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนกฎของการผันจากตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าโอ้ จริงๆแล้วมันเปลี่ยนเสียงเอ่อจากเสียงอุมาเป็นเสียงเอะนั่นเองนะมันเหมือนกันหมดเลยทั้งสามกลุ่มแล้วเราก็ให้ทำแบบเดียวกันในรูปของ วีนะเคเดบะนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกเลนชูหนึ่งอันนี้เป็นเลนชูอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็เรนชูนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ข้อสรุปเรื่องกฎการผันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดก็จะให้นักเรียนคิดด้วยตัวเองนะคะว่าข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะให้กริยามาค่อนข้างฟิกซ์เลยนะคะ แต่ว่าในข้อนี้ก็จะให้รูปประโยคมาเพียงครึ่งเดียว แล้วก็ให้นักเรียนคิดต่อเองว่าเสียใจหรือว่าเสียดายเรื่องอะไรค่ะ
นะเราเรามาดูสถานการณ์ A เนี่ยเข้าไปเจอ B แล้ว A เห็นว่า B เนี่ยเอ่อรู้สึกหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นนะดูยังไงชอบกลก็เลยเข้าไปถามว่าโดชิตันเดสกะนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะเสร็จแล้ว B เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยในข้อหนึ่งเอ่อก็คือในตั้งแต่ข้อหนึ่งลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของสถานการณ์ละบอกว่าเออฉันเนี่ยหิวนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เออเราต่อให้คิดเราต่อให้เขานักเรียนเนี่ยคิดเองว่าอาซาโกหังอันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ
ก็อาซาโกฮังโอทาเบเรบะโยกัตตะอย่างนี้ไหมคะ
เออรู้งี้กินเอ่ออาหารเช้ามาก็ดีหรอกนะคะหลังจากนั้นเราเราไปดูอีกแบบฝึกหนึ่ง
ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ ฮานาชิติมิมาโช เป็นแบบฝึกที่ให้เรียนคิดเองทั้งหมดว่านักเรียนจะพูดว่ารู้สึกเสียใจหรือเสียดายในเรื่องอะไร พร้อมกับคิดเองเลยค่ะว่าจะพูดอย่างไรนะคะ โดยในแบบฝึกหัดนี้เราจำลองสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงขึ้นมาค่ะ เรามาดูสถานการณ์พร้อมกันนะคะ ในการ์ด A การ์ดที่สองนะคะ A เห็นเพื่อนสีหน้าไม่ค่อยดี จึงสอบถามเพื่อน ส่วนการ์ด B นะคะ ข้อ สอง บี เมื่อมีคนมาสอบถาม นักเรียนก็จะเล่าให้เพื่อนฟังว่าตัวเองถูกครูดุด้วยสาเหตุอะไร จึงรู้สึกเสียใจหรือเสียดายยังไงนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนจะได้คิดเอง ทั้งหมดทั้งพูดและสำนวนที่จะพูด ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะ อยากให้คุณครูช่วยนักเรียนเตรียมความพร้อม อาจจะทบทวนในการสอบถามว่าจะพูดด้วยสำนวนอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนคิดสิ่งที่ตัวเองพูดแล้ว ก็อยากให้คุณครูช่วยสนับสนุนในเรื่องของคำศัพท์ให้นักเรียนให้ด้วยนะคะ
มาถึงในตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบในการนำเสนอของอากิโกะเนี่ยเราเราจะมีหลักๆก็คือเราจะคิดถึงสถานการณ์ก่อนนะว่าในสถานการณ์นั้นนะเอ่อ เราเนี่ยต้องใช้แล้วเราอยากพูดแบบนั้นนะเราจะพูดด้วยสำนวนอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในการกำหนดส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบนี้นะคะทีนี้ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเลยอยากจะมานำเสนอให้ ทุกคนได้ได้ ลองคิดตามกันไปดูนะคะอันนี้เป็นบทความเรื่องการกำหนดหัวข้อไวยากรณ์ชั้นต้นสำหรับผู้เรียนชาวไทยนะคะ โดยมีแนวคิดสี่ประการจากมุมมองไวยากรณ์เพื่อการสื่อสารนะคะคณะวิจัยนี้ก็ประกอบด้วยอาจารย์กนกวรรณ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อาจารย์พัชราพรอาจารย์สมเกียรติแล้วก็อาจารย์สุนีรัตน์นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวลองมาดูว่า เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรอันนี้อยู่ใน วารสารของ Japan Foundation กรุงเทพฉบับที่สี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน้า หกสิบเจ็ด นะลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของ Japan Foundation ก็จะเจอนะคะ เรามาดูว่าอาจารย์นำเสนอแนวคิดว่ายังไงบ้างแนวคิดเนี่ยมีอยู่สี่แนวคิดเรามาดูแนวคิดที่หนึ่งนะคะ แนวคิดที่หนึ่งก็คือการตัดไวยากรณ์ที่ผู้เรียน เข้าใจยากออกแล้วก็ หรือว่าสอนไวยากรณ์เพื่อให้เข้าใจเท่านั้น ส่วนแนวคิดที่สองเนี่ยคือการสอนไวยากรณ์ที่ใกล้กับไวยากรณ์ของภาษาไทยก่อนนะ แนวคิดที่สามคือการป้องกันอิทธิพลทางลบ ของภาษาไทยแล้วก็การนำภาษาไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับแนวคิดที่สี่ก็คือการสอนในลักษณะให้จำเป็นชุด เอ่อลองมาดูว่าในอากิโกะในเกี่ยวกับแนวคิดอย่างนี้เราเอ่อคัดเลือกหรือว่าเรานำเสนอเอ่อในรูปแบบของไวยากรณ์อย่างไรบ้างสำหรับแนวคิดที่หนึ่งเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเอ่อเรามีเวลาจำกัดนะอันเนี้ยเป็นอากิโกะสำหรับนักเรียนเอ่อม.ปลายนะที่เรียนสามปีแล้วก็เขาก็จะต้องใช้ ภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารแล้วก็แน่นอนอาจจะมีบางคนที่จะ ใช้ในเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยดังนั้นเราก็จะคัดเลือกไวยากรณ์นะชั้นต้นของ ประมาณที่นักเรียนม.ปลายเนี่ยควรจะเรียนรู้นะคะดังนั้นในการเเราคัดเลือกเนี่ยเราก็จะมีบางไวยากรณ์ที่ต่อให้มันเป็น หัวข้อไวยากรณ์เดียวกันแต่มันมีฟังก์ชันในการใช้เนี่ยเยอะมากเลยแต่ถ้าเราเอามานำเสนอทั้งหมดอ่ะมันจะยากเกินไปแล้วแทนที่จะเข้าใจอ่ะกลับไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็จะคัดเลือกเฉพาะในส่วนที่เขาควรจะรู้นะ สำหรับแนวคิดที่สองเนี่ย การสอนไวยากรณ์ที่ใกล้กับไวยากรณ์ของภาษาไทยอันนี้อากิโกะไม่ทำแบบนี้เลยเพราะว่าเนื่องจากเรานำเสนอในรูปแบบของการนำสถานการณ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้น แนวหลักนี้เราไม่มีสำหรับแนวคิดที่สามก็คือการป้องกันอิทธิพลทางลบของภาษาไทยและการนำภาษาไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเราเอาส่วนข้างหลังมานะคะเเรานำภาษาไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เรื่องบะโยคัตตะเนี่ย คืออธิบายเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ สับสนและฟังและเข้าใจยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ภาษาไทยเนี่ยเข้ามาเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจได้ในทันทีก็คือโอ้รู้งี้ทำงี้ก็ดีหรอกหรือรู้งี้ไม่ทำก็ดีหรอกนั้นนักเรียนเนี่ยจะเก็ตได้ทันทีเลยนะว่าอ๋อ เอ่อบ้าโยคัตตะมันใช้ยังไงนะคะสำหรับแนวคิดที่สี่เนี่ยก็คือการสอนในลักษณะให้จำเป็นชุดสำหรับในการสอนลักษณะจำให้เป็นชุดเนี่ย ในคณะวิจัยเนี้ยก็มีการวิเคราะห์ว่าของอากิโกะของเราเนี่ยนำเสนอเป็นหนังสือเล่มเดียวนะที่มีการนำเสนอในรูปแบบของการให้จำเป็นชุดนะคะ ทีนี้ในรูปแบบของจำเป็นชุดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีอะไรยังไงบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นรูปประโยคเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีตะละอีเดสโยนะคะหรือ ในรูปของที่ว่าแม้รู้งี้ทำแบบนี้ก็ดีหรอกหรือรู้งี้ไม่ทำอย่างนี้ก็ดีหรอกนะก็คืออย่างในในอันนี้คือเนื่องจากว่าในนี้เขียนว่าเป็นบทที่ยี่สิบเจ็ดจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออากิโกะมีการปรับปรุงนะณปัจจุบันก็คืออยู่ในบทที่ยี่สิบหกนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของอากิโกะนะคะ เราก็จะเลือกสำนวนที่ใช้ขึ้นมาให้ตรงกับสถานการณ์ที่เราต้องการใช้ แล้วเราก็จะเลือกภาษาไทย เลือกใช้ภาษาไทยด้วยค่ะ เพื่อเอามาเสริมความเข้าใจให้กับผู้เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของอากิโกะแล้ว เราจะใช้สำนวนที่อิงสถานการณ์ เพื่อให้เรียนสามารถจำสำนวนนั้นและเอาไปใช้ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรูปประโยคเงื่อนไขบะกันมากขึ้นแล้วนะคะ ไว้ติดตามกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ